โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Red Dot C-More นะครับ จอตัดคนเหล็กนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นคนเหล็กกัน นะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้อะไรได้ปกติ อันนี้เป็นซ้ายขวา นะครับนี่ขึ้นลงนะตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟ ตัวนี้มีสีผ้าเขาเรียกว่า ยางครอบเลนนะครับ ตัวนี้เอาไว้เลือกเป้าว่าเราจะใช้แบบไหน มันมีทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ 4 แบบให้เราเลือกกัน นะครับแต่ตัวนี้เป็นสำหรับใส่ราง 20 มิลนะครับ หรือรางพวก M4 M16 หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ มาเปิดดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมเปิดราคาที่ 400 บาท แถมถ่านเพิ่มอีก 1 ก้อนนะครับพอมันมีอยู่แล้วเราก็แถมถ่านเพิ่มไป วิธีการถอดถ่านใส่ถ่านก็คือบิดตัวนี้ก็เปิดได้ละ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ปิดเปิดบิด บิดออกซ้าย บิดเข้าขวานะครับ แล้วก็เวลาจะเปิดไฟตัวนี้มี 2 สีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าอันนี้ปิดอยู่นะครับ บิดมาที่ 1 เห็นชัดไหมเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็บิดไปเลย 5 ระดับ ปุ๊บมันมี 6 ระดับ 7 7 ระดับมันก็จะเป็นแดงเข้มแป๊ดเลยนะครับ สีแดงเนี่ยเหมาะสำหรับเล่นกลางวัน นะครับ สีเขียวเหมาะกับเล่นกลางคืนนะ อันนี้สำหรับท่านใดที่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันให้สีมาเยอะจัง <laughs> นะครับ เพราะว่ากลางวันน่ะสีแดงมันจะเห็นชัดกว่าสีเขียวนะครับ กลางคืนสีเขียวเห็นชัดกว่าสีแดง นะครับ เห็นไหมเป้าเนี่ยมันจะอาจจะแตกๆในกล้องผมมันไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป้าไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ นะ ก็ ประมาณนี้ครับ เวลาจะเลิกใช้เสร็จปุ๊บเราก็บิดปิดแป๊บ แค่นี้เอง ตัวนี้เหมาะสำหรับพวกไฟฟ้านะครับ อัดแก๊สไม่ได้นะ ราคา 400 นะครับ 400 ค่าส่ง 50 บาท นะครับ เอาง่ายๆคือ ไม่เหมาะกับอัดแก๊สแต่ไฟฟ้าเนี่ยสบายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ท่านใดสนใจสั่งซื้อเพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราไลน์ bkairsoft แล้วก็กดเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนะครับ จะมีลิงก์เพจลิงก์ไลน์ให้พวกท่านกด add กันมานะครับ มันสะดวกกว่าเยอะ ไม่ต้องเข้าหน้าเพจเข้าหน้าไลน์ไม่ต้องกดเข้าไลน์อะไรให้มันหลายขั้นตอน เรามีลิงก์ด้านล่างให้พวกท่านกดได้เลยนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ